นะอีกข้อนะ อะไรเอ่ย ไม่มีหัว ไม่มีหาง แต่ไปต่างประเทศได้
เครื่องบิน
รถ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
รถ
ไม่ใช่รถ
มอไซค์กระเป๋า
ไม่ใช่ฮะ
กระเป๋า
กระเป๋า
กระเป๋าเพราะว่าอะไร
กระเป๋าเดินทาง
กระเป๋าเดินทาง กระเป๋าเดินทางเป็นคำตอบที่สุดครับ
ไม่มีหัวไม่มีหาง
มี มีมีมีอีกมีอีกคำตอบ ใครใครตอบตอบได้คือให้เลย
พัดลมแล้วของมึงกู
ไม่ใช่ อะไรที่แบบเดินทางเดินทางได้ แต่ไม่มีหัวไม่มีหาง
เงิน
ไม่ใช่ไม่ใช่
อะไรวะ
ผ้า
ไม่ใช่
โทรศัพท์
ไม่ใช่
กางเกงเหรอ
ไม่ใช่
กางเกงในเสื้อ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โอเคเฉลยไหมเฉลยไหมเฉลยเฉลย
ผม คนคอขาด
ไม่ใช่ โอ้โห
คนคอขาดตอบซะน่ากลัวเลย
เออ จดหมายจดหมาย จดหมายหรือพัสพัสดุไง
อ๋อพัสดุ
อืม เออ
เอาใหม่